Channel 8 Thailand News.
คุณยัญ บุญใช้ CEO iHerb Group เข้ารับ 5 รางวัลใหญ่แห่งปี สุดยอดผู้บริหารและผลิตภัณฑ์ดีเด่น เรียกได้ว่าปังฉุดไม่อยู่กันเลยล่ะค่ะสำหรับคุณยัญ บุญใช้ CEO iHerb Group บริษัท iHerb Corporation จำกัด ที่ล่าสุดนั้นคว้าสุดยอดรางวัลใหญ่แห่งปีกับ Beauty Product Awards Best Award Asean Brand Press Award 2022 The Best CEO 2022 และพระกินรีคนดีของแผ่นดิน ซึ่งในความสำเร็จของการบริหารธุรกิจ จนสามารถเป็นที่พูดถึงในแบรนด์ iHerb Group และมีการบอกต่อบนแพลตฟอร์มออนไลน์ งานนี้เขาจะว่าอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
ครับผมยันชัยบุญชัยครับชื่อเล่นเป้ครับ เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท iHerb Corporation ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ท่านคณะกรรมการทุกคนได้ คัดเลือกผมแล้วก็บริษัทนะครับให้มาเป็นตัวแทนในการรับวันนี้ครับขอบคุณมากจริงๆในกลุ่มบริษัท iHerb ครับก็เรามีอยู่หลากหลายแบรนด์ด้วยกันนะครับเรามีทั้งแบรนด์ที่ขายเองในท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับมีอยู่ที่ ท็อปเดอะมอลล์วูดวสันนะครับแล้วก็ เราเป็นบริษัทรับผลิต OEM ให้กับ บริษัทที่ขาย เรื่องของอาหารเสริมนะครับเครื่องดื่มต่างๆในเมืองไทยครับผมจริงจริงๆบริษัทเราอ่ะเปิดรับเปิดคุยทุกอย่างนะครับ เราอยากให้น้องๆทั้งคนรุ่นใหม่หรือว่าพี่ๆคนที่อยู่ในวงการอาหารเสริมหรือว่าวงการเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยอยากจะ รวยมากขึ้นนะครับก็ติดต่อมาเราได้ครับไม่จำเป็นจะต้องว่ามีงบเท่านี้ถึงทำได้นะครับก็อยากให้มาคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาของเราก่อนครับก็ ตอนนี้ในกลุ่มบริษัท iHerb เนี่ยนะครับในหมวดของอาหารเสริมเนี่ยเราน่าจะเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ เรากำลังขยายตลาดไปสู่Southeast Asia ด้วยนะครับก็จะมีกลุ่มตลาดพวกกัมพูชาอินโดนีเซียครับผมผลิตภัณฑ์ จุดเด่นตอนนี้เราทำมากสุดคือพวกกลุ่มของน้ำมันนะครับโดยเฉพาะน้ำมันพวกน้ำมันงาดำนะครับเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ย ในกลุ่มบริษัทของเราเนี่ยสามารถผลิตสินค้าที่เป็นนวัตกรรมต่างๆเช่น Double Capsule ด้วยนะครับก็เป็นสินค้าที่ ผลิตได้ที่เดียวที่เราครับก็จริงๆเราเป็นการผลิตแบบ one stop service นะครับหมายถึงว่าลูกค้า มีไอเดียมีช่องทางในการทำธุรกิจก็ติดต่อเราเข้ามาได้เรารับทำตั้งแต่ ช่วยคิดนะครับรวมไปถึงช่วยออกแบบช่วยจดทะเบียนต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือนำส่งสินค้าให้ลูกค้ารวมถึงช่วยเรื่องของการทำการตลาดด้วยครับทั้งสื่อออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ครับอ๋อจุดเด่นเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเราก็จะเป็นนวัตกรรมการผลิตอย่างที่พูดไปก็คือนวัตกรรมการผลิตแบบ double capsule ครับแล้วก็มีในเรื่องของ นวัตกรรมการนำเข้าสารสกัดต่างๆที่ได้คุณภาพและมาตรฐานจากที่เป็นทั่วโลกยอมรับครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับจริงๆวันนี้ถามว่ากลุ่มของบริษัทเราก็เติบโตมาได้ด้วยดีนะครับ feedback เนี่ยก็คืออยู่ที่ลูกค้าที่มาจ้างผลิตเรานะครับ เราทำให้ลูกค้าเนี่ยจาก มีนิดนึงเป็นมีมากขึ้นจากมีมากขึ้นเป็นมีมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นหนึ่งในความภูมิใจของกลุ่มบริษัทเราทั้งหมดก็ เราก็ทำทุกอย่างนะครับถ้าเป็นออฟไลน์เราก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆที่เราออก ตามศูนย์ประชุมทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศเช่นสิงคโปร์นะครับอินโดนีเซียอย่างเงี้ยเราก็ไปออกนะครับส่วนออนไลน์เราก็จะมีช่องทางการทำการตลาดออนไลน์เช่นหน้าเว็บไซต์ Google Facebook ต่างๆครับครับก็ง่ายๆเลยติดต่อที่ @iherb นะครับ ก็หรือสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามหรือว่าเว็บไซต์นะครับก็ iherb.co.th ได้ครับลองเข้าไปดูตัวอย่างครับได้ ทั้งอาหารเสริมในปีหลายๆปีที่ผ่านมานะครับมันถือเป็นอาจจะเป็น Thailand Dream ที่อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้มองมันเท่าไหร่บางคนอาจจะ Thailand Dream หมายถึงเล่นหวยในแต่ละทุกวันที่1วันที่15นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์พวกนี้เกี่ยวกับกลุ่มสุขภาพเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับปีนี้เนี่ยมีmarket value ประมาณ 20,000 กว่าล้านนะครับถึงแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจเนี่ยจะไม่ค่อยดีจะแย่อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าทุกคนก็ยังบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพและมีสินค้าที่เป็นสุขภาพอยู่นะครับก็เติบโตขึ้นได้เรื่อยๆครับ
Channel8 Thailand News